นี่ดอกงามเลยครับ มาแล้วต้องเห็นอีกครับ ว้าวไข่บักใหญ่เลยครับ มึงเนี่ยครับมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย มึงเนี่ย อ่อนๆเลยครับ ครับสวัสดีครับ กลับมาพ้อกันอีกเลยเด้อครับสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดครับมื้อนี้เริ่มด้วย เห็ดเพิงเขาครับ เริ่มต้นกันด้วยเห็ดเพิงเขาครับ กำลังพอดีงามๆเลยครับ อยู่พุ่นก็มีอีกครับ มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่เด้อครับ อยู่ใต้ใบไม้อีกครับ ว้าว 3-4 ดอกครับ แมงยังครับ แมงยังตอมล่ะ กำลังพอดีงามๆเลยครับ เบิ่งเลยครับใส่ตาเลยครับ ไปครับ ย่างหาย่างรุ่นเป็นกำลังใจนำกันเด้อครับมื้อนี้ กำลังใจมาแล้วเด้อนี่ได้แล้วครับ อยู่รุ่นนำกันว่าสิได้เฮ็ดหยังแน่ครับมื้อนี้ไปครับ เอาละไปดอนพุ่นเลยครับดอนเคยได้ครับ กำลังขึ้นเป็นดอก งามๆเลยครับนี่ ดิ อีกจุ่มหนึงครับ แฝดสามครับอันนี้ ใส่กระตาเลยครับ ปาดเลย นี่ดอกงามเลยครับ ได้ตื่มกันแล้วครับ เห็ดบนเขาครับ จุ่มเดียวเลยครับนี่ มาแล้วต้องเห็นอีกครับ เอาอันนี้ครับปวกแล้ว อีกสองต้นครับข้างใน ดี เปลี่ยนอุปกรณ์ครับวันนี้ได้ทัพพีครับ มาเบิ่งครับ ดินแตกๆครับ แมนเบิดเลยครับน้ำมัน มาลุ้นครับ เห็ดเผาะเกิดใหม่ครับ มาเบิ่งไกลๆมาเคลียร์กันไกลๆครับ นี่ครับดีมือเข้ามาเด้อครับ ว้าว แม่นบ่เอาแม่นตัวนี้ ว้าว ว้าวไข่บักใหญ่เลยครับ เสร็จแล้ว ดี ว้าว พี่ครับพี่ครับนี่ เอามาแกนี้ หล่นกับมือเลยครับ เห็ดเผาะเฮาก็ได้ครับ ได้เติมกันแล้วครับ ได้สองระบบครับ ระบบเห็ดเผาะกับระบบเห็ดผึ้งครับ ย่างนำกันอีกครับ มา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  แม่นบ่ แม่น ว่านเห็ดเลย พี่อันนี้แห้งใหญ่ครับ นี่ เดี๋ยวปาตีเราตรงนี้ก่อนครับ ปาตีเราก่อนพี่เบิ้งอันนี้แห้งใหญ่ ผมเบิ่งแล้วผมคิดออกแล้วครับคล้ายๆเห็ดอัน ที่เพิ่นขายเลยไหมครับ ที่เป็นดอกขายใหญ่ไหมเห็ดโคนญี่ปุ่นยังไงไหมคล้ายๆกันเนาะครับ ที่เป็นแพ็คขายน้ำห่างนะไหม ดอกสี่ละผมคิดแล้วเคยเห็นอยู่ไสเนาะ ตาทิ้ง พี่ เดโซ่เด้ครับ หาอีกครับ ตามมาครับ นี่ มึงเนี่ย ตามมานี่ครับ ตามมาตามมาเบิ่งอันนี้ เห็ดผึ้งเขาครับ อ๋อมึงเนี่ยครับ มึงเนี่ยมึงเนี่ย มึงเนี่ยหมูนี่งามเลยครับนี่ พอดีงามคือกันเลยครับ เก็บเอาเลยครับ พี่นำมาพี่ครับ เกิดเจ้าพี่ อีก 2-3 ดอกครับ ตรงนี้เลยครับ ใส่ไปเลยครับ เห็ดเพิ่งเขาหน่อยครับ พี่เอาเบิ่งเห็ดใหญ่ครับ ดอกงามเลยครับ อันนี้เห็ดเพิ่งขมครับ จุ่มหนึ่งเลยครับ บัดเห็ดเพิ่งเขาเพิ่นว่าเป็นจุ่มจังซี่เนาะ เดี๋ยวก็เห็นครับ เบิ่งนะครับ เสียงบกนะครับ ลบบกบกครับนี่ โอ้โอ้พี่ครับ บักใหญ่เลย พี่เป็นหมองเพิ่นสีใหญ่ครับมาเบิ่งพี่ มึงเนี่ยครับมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย มึงเนี่ย อ่อนๆเลยครับ พี่ อันนี้แบบนะครับ พี่มาพี่ครับ นี่ดิ แล้วคันดอกง่ายก็ได้หลายเร็วเนาะ เร็วเลยครับ คุณนะ อันนี้เห็ดเพาะหนังครับ อยู่ในโซนเห็ดเพาะครับ โอ้ แต่ว่าอยู่ผู้เดียวครับ สร้างไว้อยู่เป็นจุ่มเลยเนาะดอกกันใหญ่สิครับ มีสองตัวนี้ เห็ดเพิงครับแกงแซ่บครับเห็ดเพิงอันนี้ ผลงานมื้อนี้ครับ เพิงบ่อ้าว ซองตาบ่ครับ ได้เห็ดเพิงตับคุ้ยครับอันนี้เห็ดเพิงเขาครับเห็ดเพาะครับแล้วก็ ผักเอาแบบครับ เดี๋ยวสิเมื่อแกงเห็ดสู่พี่น้องกินเด้อครับ ห่อติบข้าวมากินแกงเห็ดนำกันเด้อครับนั่งสดแกงเห็ดอยู่หน้าเนาะ สดแกงเห็ดร้อนๆครับไป เดินทางครับเมื่อยแล้วหิวข้าวแล้วครับเที่ยงแล้วไปครับ จัดเห็ดเพิงเขาลงก่อนครับ ตามด้วยเห็ดเพาะครับ ออกลายพร้อมได้ไหมอ่อนอยู่ตลอดเลย ได้ผักออกแบบครับมาแกงใส่ อันนี้ดอกน้อยๆใส่เลยครับ ใส่ผักออกแบบครับ หม้อเดือดแล้วครับ ถ้าจะข้าววันนี้ เปิดอีกรอบครับสุกแล้วล่ะ ยกเอาเบิดกลางเลยครับ เทไปเลยครับ
แกงเผ็ด
รวมเห็ดเผิ่ง ใส่เห็ดเผาะพร้อม ได้แล้วครับ เมนูแกงเห็ดเผิ่งใส่เห็ดเผาะครับ
<laughs> นี่แหละแนวแซ่บ จ้าสวัสดีจ้า
นี่พ้นหัวกามาตลาดครับ ได้เขาอย่างนี้เขาเจ้าปะ ได้เขาเจ้าใส่กองมา
เป็นข้าวเจ้า ใส่แกงเห็ดดูมันแซ่บดูบ่
เอาลายบ่แม่
อุ้ยอย่าเอาหลายปานนั้น
ตักเอาเห็ดได้บ่นี่ นี่เอาซ้อนนี่ตัก เออนี่ละ แกงนี่ละมีเห็ดเพิ่งเขานี่
พี่น้องเคยกินบ่น้อเนาะแกง เห็ดกินกับข้าวเจ้านี่
ได้หลายเมนูครับ
<laughs>
เบิ่งใส่เห็ดเผาะนำใส่เห็ดเผาะนำ
มาเด้อมากินน้ำกันเด้อบัดนี้
ใส่เห็ดเผาะนำ กินหน่อยให้กินข้าวกินหน่อยครับ นี่เอาเห็ดเผาะให้ กินหลายๆนะกินข้าวนะนี่ ว่ามาครับ แซ่บป่ะแม่
แซ่บอยู่
เอาเห็ดเผาะเน้นเห็ดเผาะครับ
มัตตพัดเกิดได้ง่ายมากมันก็ได้กินมื้อนี้เด้อแกงเห็ดกับข้าวเจ้า <laughs>
ฮ้อน แต่ก็แซ่บแซ่บอีกอย่างกินมันเบิดเด้อเห็ดน่ะ หลายปานนี้ <laughs> ไปขายยังแบบมื้อนี้ ได้ต้มข้าวโพดป่ะ
คล้ายๆข้าวโพด
เห็นต้มข้าวโพดแต่เช้าเนาะ มื้ออื่นไปเบิ่งเด้อหม้องเราเคยเก็บแหมเห็ดอันเบิ่งเขาป่าเราเคยเก็บนะ
บ่
ก็ต้องเป็นนั่นมันอิหยัง โอ้ยกล้วย กำลังเป็นไข่ขึ้นนั่นเดี๋ยวเพิ่งดอกเพิ่งเขานั่น กำลังเป็นกระจีขึ้นแหม
ต้มมีจีซ้ำนี่บ่
งาม อิ่มแล้วบ่ <laughs> จับตะถาอิ่มเลยเนี่ย มาจับกล้องมากินเลย
พุ่นน่ะพี่น้อง ยังตั้งว่าเครื่อง
มากลายมั้ง
ซ้ำหนึ่ง
ครับ สวัสดีครับบักกบกบครับตากล้องช่องMADAMKOBครับ เปลี่ยนตากันครับ
ฮอดคิวตากล้องนะครับ
นั่งดื่มน้ำลายอยู่
<laughs> นั่งกลืนน้ำลายอยู่
อันนี้เขายังพ้นกินบ่เบิดครับ ส่วนดีดี ส่วนปลาไทยคลิปกินเขาปะบ่ยามกินเลยเป็นตาแซ่บนำบ่ครับ <laughs> พี่น้องว่าเป็นตาแซ่บนำบ่ ยามเรากินข้าว
ได้อยู่บ่
บ่ แต่ว่าหลังกล้องเรากินดีดีเลยกินตำบักหุ่งกับหลานเพิ่นพุ่นกับแพนด้าพุ่นก่อนออกมา
เป็นตาแซ่บอยู่
แซ่บอยู่
แกงเห็ดเผิ่งแซ่บอยู่เด้
หอมๆครับ ไม่ได้เฮ็ดพอ
นี่ดอกจมแล้วครับ
จมแล้ว
เพิ่นเฮ็ดเถียงนาเพิ่นบ่
โอ้มันใหญ่ผักกับแอบ ว่ามันใหญ่อิหยัง
มากินกับข้าวเจ้าอยู่เด้ แต่ว่าน่ะอยู่ท้องบ่โดนนะ ครับ
เบิดเลย
ข้าวเจ้าอัน
หาตักเลย
ตอนแรกว่าแม่นสิเค็ม
ข้าวเจ้า
ที่ไหนได้หลาย
ข้าวเจ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้นั่นแซ่บกว่าเฮาหุงใส่ หม้อหุงข้าวเด้
แล้วหนึ่งเหรอเนี่ย
เอาไหม
อันนี้บ่นึ่งแบบหม้อนะ
ไม่ใหญ่นึ่งเอาเด้ข้าวเจ้า
หนึ่งใส่หวดเนาะ
โอ้แสดงว่าฝีมือ
แล้วหนึ่งใส่หวดเนาะ
อันใส่อันนั้นมันอยากเหลวไหมใส่หม้อหุงข้าวแม่ นึ่งเอา
เบิ่งบรรยากาศครับ มองถ่ายคลิปประจำเลยครับวันนี้สิออกมากินข้าวพี่ครับ นี่ครับ นี่พ้นกับพัตมาตลาดกับคุ้มมาเลยครับ คุ้มมาถ่ายคลิปเลยบ่ได้ไปเก็บเห็ดนะ
อยากออกมาเบิ่งเขาพร้อม บ่เห็นหน้าจักเที่ย
มื้อหน้าจังพอกันไหมเนาะเฮ็ดละโงกเกิดนี่ละเนาะ
เออจังพ้อกัน จังค่อยอันนี้กันอีกเฮา เก็บเห็ดนำกันอีก
พันมักในพ้นกินข้าวก็กดไลค์กดแชร์
อันมักแกงเห็ด ก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อ กดติดตามให้พร้อม อันมักเก็บเห็ด ก็สิหาแต่แนวดีๆ มาให้พี่ให้น้องเบิ่ง คลายเครียด <laughs>